เข้าใจสื่อสารให้มีความ รู้หรือว่าสื่อสารให้มีความ เข้าใจกันได้อะไรเงี้ยแต่บทบาทอันที่สองก็คือการรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยหรือความเป็นชาติไทยอันนี้ผมว่ามันเป็น มันเป็นภารกิจอันที่สองนะครับงั้นภารกิจหลักของภาษาโดยเฉพาะภาษาไทยก็คือการสื่อสารกันการทำความเข้าใจการ โต้ตอบอะไรต่างๆอันนี้เป็นภาเป็นภารกิจหลักของของภาษาที่ทุกชาติทุกภาษาก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่ทีนี้ถ้าดูในในแง่ของ ภาษาไทยเนี่ยเนื่องจากภาษาภาษามันก็คือการสะท้อนทางวัฒนธรรมสังคมใช่ไหมครับเพราะงั้นในภาษาไทยเนี่ยมันก็จะมีคือสังคมไทยมันจะมี จะมีความเป็นเป็นระดับชั้น สังคมไทยมีระดับชั้นถูกไหมฮะ มี คนชั้นสูงคนชั้นล่างคนชั้นกลางมีพระมีอะไรเงี้ยก็จะมีคนกลุ่มต่างๆหลายๆกลุ่มเพราะงั้นในภาษาไทยจึงถูกใช้ในแต่ละกลุ่มภาษากลุ่มตามตามสภาพของชนของคนในสังในสังคมใช่ไหมฮะกลุ่มพระก็จะใช้อีกแบบหนึ่ง ราชวงศ์ก็จะอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมฮะกลุ่ม คนระดับล่างก็จะใช้ภาษาหนึ่งเพราะงั้นภาษามันก็จะมีระดับมีชนชั้นของมันด้วยเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยเวลาจะใช้ภาษาไทยเนี่ยมันจึงมี มันจึงมีระดับของมันเพราะงั้นการใช้ภาษาน้องวัยรุ่นเองอย่างที่เมื่อกี้คุยไปแล้วนะฮะน้องวัยรุ่นเองก็ก็จะมีภาษาอีกอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันก็เป็นภาษาที่ใช้กันในวัยรุ่น แล้วในยุคปัจจุบันพอมี ข้อมูลมีเทคโนโลยีข่าวสารอะไรต่างๆเข้ามาเยอะมี เทคโนโลยีเข้ามาเยอะเนี่ย การสื่อสารผ่านเทคโนโลยีก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเพราะงั้นภาษามันจึงมีความแตกแขนงออกมาเป็นเป็นย่อยออกมามาเยอะทีนี้ถามว่าในบางเรื่องเนี่ย เราจะไปบอกว่าเอ๊ะ พอมีเทคโนโลยีมี ไอ ที มีอินเทอร์เน็ตอะไรมากมายเนี่ย มันจะนำไปสู่การทำให้เด็กวัยรุ่นเด็กเยาวชนใช้ภาษาไทยที่มันวิบัติและผิดเพี้ยนไปจากเดิมไหมอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนนะคนที่เขาเขามองภาษาเป็นเหมือนเป็นเหมือนสิ่งที่จะต้องอนุรักษ์แล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องเป็นมรดกที่ล้ำค่าของชาติเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้วัยเยาวชนก็ต้องพูดให้มันถูกต้องนะฮะพูดให้ถูกต้องพูดให้มัน ตรงพูดให้มันตามหลักไวยากรณ์ทุกอย่างอะไรอย่าไปแปลงอย่าไปผิดเพี้ยนตัวภาษาภาษาไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าในสำหรับสำหรับพี่เองเนี่ยพี่ไม่ได้กังวลว่าเด็กวัยรุ่นหรือเด็กเยาวชนไทยจะจะมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาวิบัตินะครับ ภาษาเมื่อจะสื่อสารก็ให้สื่อสาร เราคิดว่าเราจะสื่อสารกันยังไงเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจได้เร็วรวดเร็วแล้วก็เคลียร์ผมว่าอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้มันยังไงเหมือนกันภาษาที่วิบัติที่เกิดขึ้นใน ใน ไอ ที ทั้งหลายที่เราใช้สื่ออินเทอร์เน็ตทั้งหลายเมื่อกี้ก็มีหลายคำที่ที่พูดกันออกมานะอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของ ของยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่เด็กและเยาวชนจะใช้ภาษาของตัวเองสื่อสารกันในหมู่ตัวเองแต่ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใช้กันในหมู่ของเราแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้กับคนกลุ่มอื่นหรือหมู่อื่นอันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ว่ามันจะมี มันจะมี ลักษณะการใช้ที่ต่างออกไปใช่ไหมคุณจะใช้กับเพื่อนก็เป็นอีกเป็นภาษาไทยอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม ใช้กับพ่อแม่ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือ ใกล้เคียงกับเพื่อน หรืออาจจะเป็นกับครูก็อีกรูปแบบหนึ่งกับอาจารย์กับพระอะไรเงี้ยนะฮะกับบุคคลที่อยู่ในราชวงศ์ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยภาษามันจะมีระดับสำคัญที่สุดคือเรารู้จักใช้ใน ในกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรผมว่าอันนี้เป็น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 ข้อที่ที่เราต้องใช้ให้ถูก อย่าใช้ให้มันสลับกันใช่ไหมฮะแต่บางครั้งมันก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายในการสื่อสารเราจะสื่อสารในลักษณะที่จะไม่ให้เกิดความสนุกสนานก็อาจจะเป็นอีกภาษาหนึ่งที่มันทำให้การพูดคุยหรือการการสื่อสารนั้นมีความมีความน่าสนใจและมีสีสันมากขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างหลายๆคำเราก็เห็น เห็นกันเหมือนกันนะว่า เด็กวัยรุ่นปัจจุบันก็จะใช้ภาษากันที่มันมีความกร่อนไปจากตัวพยางค์เสียง